อีกกล่องหมดแล้วหรือว่าหลานไปกินมิ้นก็ซื้อนะสั่งมาอีกต่างหาก
ทุ่งไปยา ลักษณะสดใส
ย่าไปทอดไข่เจียวให้อีกกลัวว่ามันไม่กินผลสุดท้ายมากินไข่เจียว
มองเห็นเรือใบ ลอยอยู่ใน ทะเล
ไม่กินอีกไข่เจียวไม่กินอีกอันนี้กิน บ่ายสองลองมามิ้นกินข้าวไหมลูกกิน
สวัสดีค่ะน้องขอถามนางสวยไหมคะ
เท่าไหร่นั่นน่ะ ข้าวมันไก่อะกล่องนึงอะ
สวัสดีครับน้องขอถามนางสวยไหมคะความสวยนะคะช่วยบอกมาให้น้องดูหน่อย
นมช็อกโกแลตไม่กินนะที่เอาคุณเอาให้เมื่อกี้นะนมนั่นนะฉันเก็บไว้ละ
น้องอยู่คนเดียว
เพราะเขากินนมช็อกโกแลตไปกล่องนึงแล้วนะ
ไม่ มี
เพราะว่าจะให้กินหลายกล่องไม่ได้มันเป็นช็อกโกแลตไง
คนเลี้ยงให้เราอยู่นะคะ
ฉันเก็บไปไว้ในตู้แล้วจะเจาะแล้วนะนม
กับ
หวานนั่นน่ะ เจาะแล้วก็ไม่เป็นไร
กับ
ขนมเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยกินละเพราะอะไรอ่ะเป้
บอส
กินข้าว
อาจจะมองไม่ชัดนะ
เมื่อก่อนนี้ขนมหมดเป็นซองๆ
โอเค อันนี้ ส่องให้ไกลๆนะครับนี่ ทำไมตั้งอย่างนี้ล่ะ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
บอกว่าอยากกินอะไรให้บอกย่า วันก็ปิ้งหมูให้อ่ะ กินเยอะอยู่
อะไรเนี่ย อยู่กล้อง